สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนต่างๆ นานาเนี่ยจะเริ่ม kick off กันในเดือน มีนาคมในช่วง FIFA Day นะครับไม่ว่าจะเป็นโซนอเมริกาใต้โซนยุโรปโซน เอเชียนะครับก็จะ kick off กันในระหว่างนี้นะฮะทีนี้ <coughs> เรามาดูในโซนอเมริกาใต้เนี่ย ที่แอดมินคิดว่าน่าจะได้ ผู้ที่เข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายก่อนทวีปใดๆ ก็จะมีทวีปนี้ทวีปอเมริกาใต้น่าจะเด่นชัดนะครับอาร์เจนตินาเนี่ยแชมป์โลกแชมป์เก่าเนี่ยน่าน่าจะผ่านได้นะครับน่าจะผ่านได้ในในนัด ที่จะถึงเนี่ยฮะ เป็นนัดที่สิบสามและ ถึงนัดที่สิบสี่ในช่วงเดือนมีนาคมจะ kick off กันระหว่างวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นเรามาติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับอ่ะนานแล้วล่ะไม่ได้ลงคลิปนี้ขอขอขอลงหน่อยกันแล้วกัน คลิปนี้จะถูกอัปโหลดขึ้นในเช้าวันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์ เช้าตรู่วันจันทร์ก็คือประมาณเที่ยงคืนนะครับ วันที่ยี่สิบสี่ ขออภัยครับวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้าเวลาเที่ยงคืนนะครับจะจะเห็นคลิปนี้พร้อมๆกันใน ระบบ YouTube นะครับ อ่ะเรามาดูตารางการแข่งขันก่อนเลยนะครับปารากวัยจะพบกับชิลีก่อนเลยนะครับตรงกับวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเวลาหกโมงเช้า ตามด้วยบราซิลพบกับโคลัมเบียนะครับ เจ็ดจุดสี่ห้า นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเช่นกันนะครับตรงกับวันศุกร์ เปรูพบกับโบลิเวียนะครับ แปดจุดสามศูนย์ ข้ามไปวันที่ยี่สิบสองเช้าตรู่วันที่ยี่สิบสองนะครับเอกวาดอร์พบกับเวเนซุเอลา และตามด้วยอุรุกวัยพบกับอาร์เจนตินาแชมป์เก่านะครับวันที่ยี่สิบสองเช่นกันนะครับ หกจุดสามศูนย์ ส่วนตารางคะแนนนะครับเอาลำดับที่หนึ่งถึงที่หกนะครับเข้ารอบอัตโนมัติแล้วก็อีกหนึ่งทีมไปเพย์ออฟโซนต่างๆนานาเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอาร์เจนตินานะครับ <coughs> นัดนี้แข่งกัน เป็นนัดที่สิบสามนะครับอาร์เจนตินาลงก็ทุกทีมลงฟาดแข่งไปแล้วสิบสองนัดมียี่สิบห้าแต้มนำเป็นที่หนึ่ง อุรุกวัยเป็นที่สองนะครับมีอยู่ยี่สิบแต้มเอกวาดอร์นะครับถูกตัดสามแต้มแล้วเนี่ยเอกสารผิดมีสิบเก้าแต้มโคลัมเบีย มีอยู่สิบเก้าแต้ม ก็บราซิลนะครับสิบแปดแต้มแล้วก็ปารากวัยมีสิบเจ็ดแต้มเนี่ยหนึ่งถึงหกเนี่ยเข้ารอบอัตโนมัติแล้วทีมแบบนี้เข้ารอบอยู่แล้วมันจะเตะแพ้หรือว่าจะเตะชนะอย่างเงี้ย ก็เข้ารอบอยู่แล้วดูท่าทางละ <coughs> เนื่องจากแต้มเนี่ย <coughs> ขออภัยนะครับ เนื่องจากแต้มเนี่ย พอเพียงนะพอเพียงที่จะ น่าจะเล่นแบบทรงๆใน สามสี่ นัดที่เหลือน่าก็จะโอเคทั้งหมดนี่จะจะจะเตะทั้งหมดสิบแปดนัดนะครับก็จะรู้เรื่องนะครับ อีก สองสาม นัดนี้ก็รู้เรื่องนะครับว่าใครจะได้ไปฟุตบอลโลก อัตโนมัติใน หนึ่งถึงหก อัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ก็เป็นการแย่งชิงกันอันดับที่เจ็ดนะครับที่จะไปเพย์ออฟมีโบลิเวียนะครับสิบสามแต้ม เวเนซุเอลาสิบสองแต้มชิลีเก้าแต้มและเปรูเจ็ดแต้มนะสี่ทีมนี้แย่งโซนพื้นที่ที่จะไปเพย์ออฟนะครับคิดว่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะส่วนปารากวัยคงไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือหรอกกับบราซิลเนี่ยคงได้ไปอยู่แล้วแหละ ถึงจะแพ้ชนะบ้างหรือเสมอบ้างอะไรประมาณนี้ได้ไปอยู่แล้วแหละได้ได้ไปหนึ่งถึงหกอยู่แล้วแหละ ก็ติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับต้องลงบ้างนะครับไม่งั้นได้ลืมเอ่อไม่งั้นได้ลืมลืมวิธีการอ่ะขอบคุณมากครับสำหรับที่เข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ